สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศอินเตอร์เดียนี่เพิ่งลงเครื่องมาเลยฮะ หิวมาก อยากจะหาอาหารสตรีทฟู้ดกินนู่นเลย น่าอร่อย บังครับสั่งอาหารหน่อยครับ เอาเมนู ลืมไปไม่ได้หิวข้าว ผมหิวน้ำสั่งน้ำดีกว่า <laughs> ขอเมนูน้ำหน่อยครับ เอาน้ำ น้ำของตัวเอง เพราะว่าผมเตรียมมาจากสนามบิน ไม่เอาแล้วครับบังขอบคุณมากครับ ผมเตรียมน้ำมาด้วยครับ ลืมไป <laughs> กินน้ำนี้ดีกว่า กินจนอิ่มเลยแหละ ไม่ได้จะบูลลี่นะครับ แต่การได้เห็นคลิปการทำอาหารสตรีทฟู้ดของอินเดีย และพูดได้คำเดียวเลยว่ารสชาติไม่เป็นสองรองใคร
อ๋อมึงบูลลี่กู
ผมไม่ได้บูลลี่ ไม่เป็นสองรองใคร รสชาติเยี่ยม เพราะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ และความพิถีพิถันของการทำอาหารของบังคำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงคนละมุกแล้วบังบอกแต่ต้องบอกว่าการทำอาหารด้วยมือเปล่าของบังชาวอินเดีย เป็นวัฒนธรรมการทำอาหาร และเป็นเอกลักษณ์ของชาวอินเดียสุดๆ เพราะบังบอกว่าอีนี่อาหารจะถูกปาก รสชาติมันจะมาจากฝีมือบังนี่แหละ จะให้ไปใช้ส้อมตะหลิว บางอย่างก็ไม่ทันใจลูกค้า มือของบังนี่สะอาดสุดๆเพราะล้างด้วยน้ำแร่ดูในถังสิทั้งแร่สนิม แร่ดิน แร่ทราย ลงไปกรองไปพะเนิน ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม จนต้องควักแบงค์รูปีมาให้อีนี้บังคอนโด เอ้ย confirm หรือเปล่าครับบัง ใช่บัง confirm แล้วสตรีทฟู้ดที่ดูเลอะๆมันสกปรกจริงหรือเปล่าครับ มันก็มีผลสำรวจสตรีทฟู้ดในอินเดียจาก Public Health Association บอกไว้ว่าบังมากกว่า 53% ล้างมือด้วยสบู่เป็นประจำหลังจากเข้าห้องน้ำและบังอีก 30% ก็ล้างมือทุกครั้งก่อนมาเตรียมวัตถุดิบทำอาหาร ส่วนผลวิจัยของโรงเรียนการแพทย์ในเมืองหลวงของรัฐปัญจาบพบว่า 90% ของบังไม่ค่อยล้างมือด้วยสบู่ และใน 80% ไว้เล็บยาว ผมยาว หนวดเครา firm แถมอีก 40-50% ไม่มีการล้างวัตถุดิบ ก็บอกได้เลยว่าสตรีทฟู้ดของอินเดียก็มีทั้งสกปรกและไม่สกปรก โดยที่ feedback ของลูกค้านั้นยังยืนยันในความอร่อย ไม่ตก สกปรก ไม่ขาดอยู่เหมือนกัน เชียบเชียบเชียบอีนี้เชียบ ซึ่งในงานวิจัยปี 2015 มีการเก็บตัวอย่างอาหารสตรีทฟู้ดและเมนูอาหารอย่างซาโมซ่า ปานีปูริ เบอร์เกอร์อินเดีย โมโม่ วัตถุดิบปรุงอาหารทั้งน้ำมันและนม พบว่ามีแบคทีเรียอยู่หลายตัวครับ อย่าง Coliform Bacillus cereus Clostridium Botulinum เชื้อ Staphylococcus และแบคทีเรียสกุล Salmonella เกิดจากน้ำประปาที่เอาไว้ล้างและปรุงอาหาร หรืออาหารที่ถูกปรุงและวางขายโดยไม่มีฝาปิดสัมผัสอากาศฝุ่นควันทำให้เชื้อโรคลงไปเติบโตในนั้นได้ครับที่เมื่อเราได้รับเชื้อเหล่านี้เข้าไป ก็จะเกิดอาการท้องเสียจนถึงขั้นเสียชีวิต แต่ไม่เห็นเกิดกับคนอินเดียนี่นะสิ ส่วนใหญ่ปัญหาท้องเสียท้องร่วงอาหารเป็นพิษ มักเกิดกับนักท่องเที่ยวและคนนอกประเทศ เห็นได้จากยูทูบเบอร์ที่ไปท้าพิสูจน์กินอาหารอินเดียก็ท้องเสียขิดไปหลายรายแล้วครับ ก็เป็นเพราะว่าร่างกายของมนุษย์แต่ละเชื้อชาติ สามารถย่อยอาหารได้แตกต่างกันครับ ส่วนคนอินเดียมีกระเพาะที่แข็งแกร่งกว่าคนชาติอื่นนั้น อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดแต่ที่อาหารสตรีทฟู้ดทำอะไรคนอินเดียไม่ได้เนี่ยน่าจะมาจากจุลินทรีย์ของพวกเขา คุ้นชินและปรับสภาพกับอาหารมาเป็นเวลาช้านาน เหมือนกับคนท้องถิ่นในประเทศญี่ปุ่นที่กินสาหร่ายโนริดิบได้โดยไม่เป็นอะไร มาจากพันธุกรรมที่ถ่ายทอดยีนให้กระเพาะคนญี่ปุ่นมีแบคทีเรียเพลเบียสช่วยย่อยสาหร่ายทะเลดิบได้ ในขณะที่คนชาติอื่นกินตามท้องเสียเป็นระนาวครับ หรือจุลินทรีย์พีโวเทลล่าที่พบในคนไทยแถบภาคอีสานที่สามารถกินเนื้อดิบปลาร้าของหมักดองได้อย่างสบาย คันทะไห้บังอินเดียมาสแต็กเบิงอาหารแบบไทยบ้านสักเถื่อหนึ่งกาสีลงทองที่เฮียเป็นตะยานคิดไปตัวที่รัวแบบ follow follow แน่ละสูแต่ถ้าหากพบว่าคนอินเดียกินอาหารของคนชาติอื่นแล้วไม่เป็นอะไร แสดงว่าพลังกระเพาะเหล็กของคนอินเดียนั้นมีอยู่จริง ถ้าในท้องของคนอินเดียมีแบคทีเรียชนิดพิเศษที่สามารถผลิตกรดน้ำดี ต้านทานการติดเชื้อในลำไส้เหมือนคนอายุยืน100 ปีบวกๆแล้วล่ะก็ในอนาคตอันใกล้อาจจะต้องพัฒนาเชื้อแบคทีเรียต่อเป็นโปรไบโอติกสร้างภูมิคุ้มกันการกินให้กับมนุษย์ก็เป็นได้ และอีกหนึ่งสูตรที่น่าสนใจในการฝึกให้กระเพาะของเราเป็นกระเพาะเหล็กเหมือนคนอินเดีย ก็คือการกินอาหารให้เป็นยา อย่างคัมภีร์อายุรเวทคิสซิคิสซิคาปูชิโน เอสเปรสโซ อาราบิกา เฮ้ย มันเป็นการกินอาหารตามธาตุในร่างกายของแต่ละคน โดยแบ่งเป็นธาตุ
น้ำลมแสง
ซึ่งแบ่งเป็น 3 กลุ่ม คัมภีร์เนี่ยบอกไว้ว่ากลุ่มวาตะส่วนผสมของอากาศธาตุและธาตุลม ในคัมภีร์หมายถึงผู้ที่มีปัญหาท้องผูกท้องอืดนอนไม่หลับต้องเปลี่ยนมากินสมุนไพรที่ช่วยย่อยขับลมอย่างพืชผักมีหัวข้าวและธัญพืช ในรูปแบบอาหารต้มและนึ่ง ต่อมากลุ่มปิตะคือธาตุไฟที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง ท้องเสียบ่อย หรือมีแผลในกระเพาะอาหาร โดยให้เพิ่มพลังจากการกินผักสีเขียว แป้งที่ไม่ขัดสี และลดอาหารพวกไขมันสูงลดจัดกาแฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัดทิ้งไปเลย กลุ่มที่ 3 กลุ่มกระผะผสมผสานธาตุดินและธาตุน้ำเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องการคุมน้ำหนักง่วงบ่อยหิวบ่อย น้ำหนักขึ้นง่าย กินเสริมเพิ่มไปที่เครื่องเทศสมุนไพรรสเผ็ดร้อนโปรตีนลีนพืชผักผลไม้ที่เน้นไฟเบอร์ แต่น้ำตาลน้อยสุดๆ เท่านี้การกินอาหารตามสูตรอายุรเวททำให้เรามีภูมิคุ้มกันแบบบังอินเดีย และเลือกกินอาหารได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จะกินสกปรกแค่ไหนก็ถามลำไส้เธอดู วัฒนธรรมการปรุงอาหารจะสะอาดหรือไม่สะอาดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้รับประทาน ที่ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เหมือนกับการเลือกชมรายการ Thinkต๊องต้องThink ที่ทั้งตลกและได้สาระ สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งตองตองเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิป Thinkต๊องต้องThink ก่อนใครก่อนจากกันไปวันนี้ครับผมขอไปกินอาหารบังก่อนอยากลองกระเพาะเหล็กสักหน่อยบังจานมัตตบะมาชำๆสิจานหนึ่ง บังไม่กินแล้วเอาไปเลยล้อเล่น <laughs> บังกินเองนะบังกระเพาะเหล็กอยู่แล้วผมอาจจะไม่เหล็กเท่าบัง